รอดตูด
ไหนอะ เอาเหรอเอาเหรอเอเลี่ยนม่วงเหรอมึงเอเลี่ยนม่วงเหรอ
โอ้ย
มาดิ
เก่าอะ
มาดิหมัดเส้าหลิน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  หมัดเส้าหลิน หมัดเส้าหลินหมัดเส้าหลินหมัดเส้าหลิน
จะเจ็บเว้ย
ทำไมมันไม่ตายวะ
ตูบยาวเว้ย
หมัดเส้าหลินหมัดเส้าหลิน หมัดเส้าหลิน
จะเจ็บ
หมัดเส้าหลินทำไมมันไม่ตายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันไม่ตายวะ เอ๊ะ
เอาหาเรื่องผิดคนแล้ว
เอเลี่ยนม่วงมันมีพลังเหรอ
เอาเอาหนีหนีหนี
ไม่ได้หนีตั้งหลัก
หนี เอา มึนมึนมึน
ไม่มึนไว้ ไม่มึนไม่มึน
เอาหลบด้วย
ไม่มึน ไอสัตว์ทำไมไม่ตายวะ ไม่ตายสักทีวะสัตว์ โอ้ย
อัดยาอัดยา
แฮกนี่ว่าแฮก ไอ้นี่มันแฮก ตบมัน แฮกเอ้ย
อืมอืม เอาหนีหนีหนี
ตั้งหลักไว้ตั้งหลัก ไอสัตว์ไม่ตายสักทีวะ มึงทำไงเนี่ย ทำไมมึงไม่ตาย เฮ้ย
ให้พระให้พระ
ผาอะไรผาอะไร
อือ อือ
ผาอะไรห้อยผาอะไรห้อยผาอะไร ห้อยผาอะไรมึงห้อยผาอะไร ผาอะไรผาอะไร ไอสัตว์ไม่ตายโอเค ห้อยผาอะไรห้อยผาอะไร
อือโอ้ย
ห้อยผาอะไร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  ห้อยผาอะไร ห้อยผาอะไร ห้อยผาอะไรไอสัตว์เอ๊ะ
อือ
อย่าไปตีเขาเขาไม่เกี่ยว มาตีกับกูดิเอ้ยเออ โอ้ยโอ้ยถีบหำกู
อือ อือ
เก่าเหรอหืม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 
เก่าอะ
ไม่ตายสักทีวะไอสัตว์
อุ้ย
อือ
มวยมวยมวย
เอา ไปเตะศพเฉยไอสัตว์
อือ